อีกลูก เอ้ยคิวโอ้โหวายมาเต็ม ป๊า ดดิโท
คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
ก็สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีพี่ๆ แฟนๆนะคะสาวสล็อตนะคะสล็อต PG วันนี้นะคะพบกับริชชี่เหมือนเดิมค่ะมาในทุน 2,000 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋า โอ้โหวันนี้เราจะให้น้องแมวพาหาเงินนะ มาในทุน 2,000 ก็ไปในเบ็ด50นะคะ อย่าไปกลัวนะคะ ถ้าเราแบบใจถึงยังไงมันก็ได้นี้ โอ้โหตอนนี้ก็ มาอยู่คูณ2ไปลูกมาต่อ คูณมาอีก2เลิศมากเตมาต่อไหม เต็มกระดานเลยน้องแมวเนโกะเนใจนะคะวันนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ได้มาอีก 2,000 นะคะโอ้โหได้กำไรมาแล้วพันกว่าๆใจชื้นขึ้นมาหน่อย เคมาช่อง3ไหมลูกเคมาโอ้ไม่มีต่อแล้วก็ไปกันต่อสิจ๊ะ โอ้โหมาอย่างสวยชูชีต่ออะไรต่อคะมีไหม ไม่มีไปเลยค่ะ โอ้โห เอาไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆเตมาช่อง2ไม่มีต่อ มาลุ้นเป็นกำลังใจช่วยกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะคะค่อยเป็นค่อยไปยังไงมันก็ได้ เห็นเปล่า มาแล้ว นั้นไง ไหลมาโอ้โหรอบนี้ได้มาอีก 1,600 โอ้โหเต็มกระดานไปเลยจ้ะพี่จ๋า เฮ้ยคูณมาอีก โอ้โห เคมาไหมเอายังไหลอยู่นะคะยังไหลอยู่ ว้าไปก็ปังอยู่นะน้องแมวเนโกะดีใจนะคะนานๆมาเล่นทีนะคะ อะไรต่อโอ้โหไม่มีตัวต่อ เฮ้ย โอ้โหอย่างสวยลูก ได้มาอีก 3,000 พี่น้อง โอ้โหตอนนี้ได้กับโอ้ยสวยมากลูก ป๊าดพ่อใหญ่ ไม่ไง เอ้ยยังไม่ถึงไหนนะคะแจกมาแบบรัว ยังไม่ถึง5นาทีเลยได้ตังมาแบบโอ้โห โอ้รอบนี้ได้มา 6,615 บาทนะคะปั่นไปแบบไม่ซื้อ scatter อะไรทั้งสิ้นนะคะ มาแค่ 2,000 เองนะคะตอนนี้ได้มากำไรจะเป็นหมื่นแล้ว10มาต่อแบบนี้ก็โอ้โหไหลอย่างสวยคูณมาอีกลูก เอ้ยคิวโอ้โหวายมาเต็มป๊าดดิโถ อ้าว scatter มาไหม scatter โอ้โหยังมีโอกาสได้ลุ้นอีกหนึ่งรอบนะคะ ปั่นแบบไม่ซื้อโอ้โห scatter เข้ามาจนได้นะคะรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรจะปังขนาดนี้ ปั่นยังไม่ถึงไหนถึงไรนะคะได้กำไรมาเกินแบบคุ้มมาก คูณมาเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่เข้าให้สักดอก โอ้โหคูณมาอย่างเยอะ เป็นไง แตกนอกกับแตกในอันไหนจะแตกดีกว่ากัน <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะคะ เมื่อกี้ไหลนอกไหลดีมาก ชิบหายแล้ว ไม่แจกกูสักดอกเลยเหรอ โอ้โห มาดอกสุดท้ายได้มา 2,400 โอ้โห ได้มา 2,400 นะคะการหมุน scatter ก็รู้สึกว่าปั่นเองมันได้เยอะกว่า ได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่ได้มา 2,400 นะจ๊ะโอ้ก็ได้ก็ดีอยู่ดีที่ได้ถึง1,000นะคะ ตอนนี้ได้กำไรมา2เอ้ยไม่ใช่20,000ดิ 14,000 12,000แล้วนะคะมาที่ทุน 2,000 บอกเลยว่าปังปริเยเอโก <laughs> มาจากใส่อีกเอโกเอเกะนี่ โอ้โหเราก็ได้กำไรมาเกินคาดแล้วนะคะไม่ขอเล่นต่อดีกว่าขออนุญาตออกไปถอนตังเลยละกันเนาะใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะเดี๋ยวไปถอนตังก่อนเด้อบ๊ายบาย